สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบบในช่วงบ่ายนะคะพี่น้องคะของมือวันที่อ่าเก้านะคะเดือนธันวาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากครูบานากลางนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางวันนี้นะคะของครูบานากลางรัฐบาลไทยนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ
ครับ
<laughs> ครูบาได้อันใดไปเนาะค่ะ
โอ้ฝันอยู่ครับฝันอยู่
โอ้ค่ะได้ค่ะครูบาขออนุญาตในเด้อค่ะจะคลิปในเด้อค่ะครูบา
ครับ
ค่ะ ฝันอยู่บัดนี้ค่ะครูบา
ครับฝันอยู่ครับ
เออค่ะ ฝันว่าจังไดล่ะคะครูบา
ฝันว่าอั่นย่างไปบิณฑบาตครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงถืออั่นกองข้าวถาดใส่บาตรอยู่ ฝั่งทางพุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝันส่ำนั้นน่ะ
ค่ะครูบา
ตี ตีเป็นจั่งใดล่ะ
เออ ครูบาว่าจังไดคะ
แต่กี้เคยฝันบิณฑบาตเนาะมันก็
ค่ะ
สองศูนย์เก้าเคยเคยถูก สามหมื่น
โอ้
เก้านี่ล่ะครับ
เอ้ามันมันออกสามตัวเลยบอกค่ะครูบา
แม่นครับถูกถูกตรงสองศูนย์เก้าครับ
โอ
เคยเค้ย เคยฝันนั่นครับบิณฑบาตนี่แหละ
ค่ะ เคยฝันอันคือคือเห็นเห็นผู้หญิงทาใส่บาตรอยู่ฝั่งพุ่นแต่ว่าบัดนี้ครูบาย่างไปถึงเพิ่นไปคะ
อยู่อยู่คนละคนละฝั่งอยู่ครับบ่ได้ ไปอยู่
บ่บ่อ่าในความฝันนี่บ่ทันได้ไปแต่ว่ามีคนทาใส่บาตร
บ่ได้ แม่นครับเห็นผู้หนึ่งนี่ล่ะผู้หญิง
อ๋อเห็นผู้หนึ่ง
วัยสี่สิบกว่าๆนี่
อ๋อค่ะครูบา
อืม เพิ่นก็ถือของเขาอยู่เนาะ
ค่ะ ก็เลยเห็นครูบาก็เลยว่าเป็นสองศูนย์เก้าว่าติคะ
อัน สองศูนย์เก้านี่แต่ด้านแต่ฝันนั่นแต่แต่อั่นโอ้แต่โดนแล้วครับมัน
ตะ ตะกี้ โอ้ฝันตั้งตั้งแต่
มันคล้ายๆฝันคล้ายๆกัน
อืมค่ะ
แต่ว่างวดนั้นเพิ่นนั่นผ่าบักแตงโมนี่นะผ่าบักโม
ค่ะ
เป็นเปียงสองเปียงนะก็เลยตีเป็นสองศูนย์เก้า
โอ้ โอ้มันก็ฝันใกล้กันเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
บาทนี่ก็เป็นศูนย์นะครับบาทบาทเป็นศูนย์มันกลมๆก็เลยตีกับของเป็นผ้านี่เก้านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันในรัฐในลัทธิของของของนั่นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงที่ใส่บาตรถ้าใส่บาตรถือของเขา
ค่ะ
สิตีไว้แนวไหนล่ะ
<laughs> ก็สิว่ามีศูนย์คือเก่านั่นบ่คะครูบา
ก็สิมีล่ะครับ อั่น บาทเนาะ
ค่ะ สิบ่เก้าศูนย์สี่หรือว่าเก้า <laughs> ตัวตัวใดคะเขาเขาหน่อยว่าผู้หญิงนี่เป็นสี่ติค่ะครูบา
ผู้หญิงเป็นสี่ก็ใส่สี่นั่นแหล้ว
เป็นเก้าศูนย์สี่ติค่ะครูบา
เก้าศูนย์สี่
ค่ะ เอาตัวเดียวนี่นี่เนาะค่ะครูบา เก้าศูนย์สี่แล้วก็เก้าสองศูนย์เก้าไว้นำเนาะครูบาหาเที่ยมันมาตัวเก่า
ครับสองศูนย์เก้า
ค่ะ บัดนี้พี่สาวเพิ่นว่าจั่งใดไปคะครูบา
พี่สาวเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดครับ
บ่ทันได้ว่าจั่งใดเลยบ่คะ
เพิ่นสิเพิ่นสิขอวันที่สิบสี่ครับ
โอ้ โอ้พี่ พี่สาวเพิ่นขอเอาบ่เพิ่นบ่ได้ฝันบ่ทันได้ฝันแม่นบ่คะครูบา
เพิ่น เพิ่นสิขอเอาอยู่เรือนเพิ่นล่ะเพิ่นสิขอจุดเอาจากพระ อั่น พระภูมิอยู่บ้านเพิ่นน่ะครับ
โอ้
อืม
โอ้เพิ่นเคยจุดแล้วเพิ่นเคยถูกบ่คะครูบา
บ่ครับเพิ่นเพิ่น อั่น เพิ่นสิไหว้แล้วขอแล้วก็ขอนะครับ
โอ้ค่ะค่ะครูบาคะ
ครับ
วันวันที่เท่าใดก่อคะครูบา
วันที่สิบสี่ครับ
วันที่สิบสี่ ได้ค่ะ เดี๋ยวข้าน้อยสิลองโทรมาถามครูบาใหม่เนาะค่ะครูบา
หลวงพ่อ อั่น อยู่นำ
เอ้าแล้วคะเพิ่นฝันว่าจั่งใดล่ะคะครูบา
ว่าขี่สามล้อครับขี่สามล้อไปไส
ค่ะ
จับโยมผู้ชายเป็นผู้ขับ
ค่ะ บัดนี้
ขี่ไปขี่ไปไสบุเพิ่นว่า
ค่ะ
สามล้อนี่มันก็สามศูนย์เนาะ
สามล้อสามศูนย์ติค่ะหลวงพ่อเลาเฒ่าแล้วบ่คะ
เลาก็อายุห้าสิบ
อ๋อ ค่ะ เลาเลาแปลว่าจั่งใดเลาตีว่าจั่งใดล่ะคะครูบา
เลาก็ตีได้สามสี่สี่สามอิหยังนี่ล่ะ
โอ้เลาตีใส่สามสี่สี่สามบ่คะ
ครับ
เออค่ะ
ศูนย์สามสี่นี่แหละครับ
เออค่ะค่ะครูบา อืมสามล้อเนาะมันมีสามสามล้ออืม
สามล้อ
ค่ะ
สามล้อมันก็สามล้อนำกันสามเนาะครับสามล้อ
ค่ะ
อันล้อมันก็เป็นศูนย์เนาะ
<laughs> แม่นค่ะ มันเป็นกลมๆเนาะค่ะเนาะ
เออ มันเป็นกลมๆ
ค่ะ
อันตะกี้ก็เคยฝันอยู่อั่นว่าขี่อั่นสามล้อขึ้นภู
ค่ะ
มันก็ออกเก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะครูบา
ให้มันสิบ่หลายตัวบ่
อัน บ่ ก็สามคู่สามคู่เนาะค่ะครูบา
เออสามคู่ ครับเอาสามคู่กันไว้
เนาะค่ะอันเถอะมันว่า
ครับ ครับ
ค่ะครูบา อันมื้อนี้ก็มีสองศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์สามสี่เนาะค่ะครูบา
ครับ
ค่ะได้ค่ะครูบา
เอาตัดนะตัดนะ
ตัด ตัด
ตัดกันศูนย์เก้านี่ละ
ค่ะครูบาได้ค่ะ
ศูนย์เก้ากับสามสี่
ค่ะครูบาได้ค่ะ ศูนย์เก้ากับสามสี่นะคะ
ครับ
ค่ะ อืมได้เลยค่ะครูบาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับครับสาธ
ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
ุ ครับเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากครูบานากลางเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ อ่าแนวทางของครูบามณีค่ะมีสองศูนย์เก้านะคะสองศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่นะคะพี่น้องคะ ศูนย์สามสี่นี่เป็นของหลวงพ่อที่อยู่ในวัดกับครูบานะคะพี่น้องคะแล้วหลวงอ่าแล้วครูบาเราก็บอกว่าตัดสองตัวออกมานำว่าซั่นตัดศูนย์เก้ากับสามสี่ออกมานำแน่ว่าซั่นพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะจากครูบานากลางเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากครูบานากลางนะคะพี่น้องอย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากครูบานากลางค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากครูบานากลางนะคะพี่น้องทั้งเบิดทั้งมวล มื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องเด้อ เอาถ้าติดตามอีกเทื่อนึงค่ะคือมื้อวันที่สิบสี่นะคะพี่สาวของครูบานากลางเพิ่นจิอ่าเพิ่นสิขอตัวเลขมื้อนั้นนะคะเบิ่งเรื่องสิโทรไปถามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้พี่สาวของครูบานากลางเราบ่ทันได้ฝันว่าซั่นเราบ่ทันได้ว่าจังไดครูบาละว่านะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมื้อวันที่สิบสี่อาจสิติดตามให้นะคะพร้อมทางอ่าโค้งสุดท้ายของครูบานากลางนั่นล่ะพี่น้องคะหาเทียมีการเพิ่มเติมอะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาสิได้บ่พลาดนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ